แล้วมีแผงไม้อยู่ด้านหน้าครับพยายามที่จะหลบกันก่อนสำหรับแม่มดสาวแล้วตรงนี้โดนไปหนึ่งแผงครับเอาละฮะแล้วพับแผงไม้แล้วโดนทำลายไปด้วยครับ มีหน้าต่างตรงนี้โดดหนีกันก่อนครับ สามพี่น้องตระกูลวิวพยายามที่จะเอาให้ได้แล้วใครจุดเครื่องฮัลโหล โอ้โห จุดพันนี่ ใต้ห้าสิครับผม เอาละฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ mobydick Channel ฮะตอนนี้เราอยู่กันในเกม Identity V อีกแล้วนั่นเองสำหรับวันนี้ผมยังพาทุกคนมาอยู่กันที่เซิร์ฟ test beta โดยคลิปนี้ผมจะไปเล่นในมุมมองของ Survivor ฮะและผมคาดการณ์ว่าน่าจะเจอกับทางด้านของ hunter ตัวใหม่ล่าสุดก็คือสามพี่น้องตระกูล Will on the Bus นั่นเองครับผมแล้ว Survivor ที่ผมจะเลือกเล่นนั่นก็คือแม่มดสาวหรือว่าแพทริเซียนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผมจะรอดหรือไม่รอดนั่นเองครับ เอาละฮะตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมที่เรียบร้อยฮะ หวังว่าจะเจอกับ hunter ตัวใหม่นะ ตรงนี้มีเครื่อง Cypher อยู่ฮะเดี๋ยวเราไปกดเครื่องกันก่อน ตัวที่ผมเล่นจะเป็นทางด้านแมมมสาหรือว่าเอชเทรดเดี๋ยวคุณเสียงว่าจะโอ้นี่มาแล้ว Will on the Bus ผ่านหน้าไปหนึ่งทีเหมือนจะเจอกับเพื่อนร่วมทีมครับตรงนี้ยังไงฮะสามพี่น้องตระกูลวิล แล้วเหมือนจะม้วนตัวกลับมาเจอกับเอชเทรดแล้วยังไงย้อนสอนกลับมาจังหวะนี้ แล้วมีแผงไม้อยู่ด้านหน้าครับพยายามที่จะหลบกันก่อนสำหรับแม่มดสาวแล้วตรงนี้โดนไปหนึ่งแผงครับเอาละฮะแล้วพับแผงมาแล้วโดนทำลายไปด้วยครับ ต้องฉีกหลบกันก่อนมีหน้าต่างกระโดดข้ามไปก่อนครับ เอาละฮะตรงนี้สามพี่น้องตระกูล Will on the Bus ครับมาหรือเปล่าฮะเสียงหัวใจยังคงดังกันอยู่ตรงนี้มีแผงไม้แล้วพับไปอีกหนึ่งฮะสำหรับแพทริเซีย เดินวนฉีกมาด้านขวาแล้วมีการคืนร่างกลับมาแล้วด้วยครับ ฉีกหนีกันก่อนนะตรงนี้โดนหนามตำตูดอยู่หนึ่งทีครับ แล้วเสียงเหมือนจะวางกับดักด้วยสำหรับ Will on the Bus มาแล้วตรงนี้ใกล้ๆแล้วสับไปหนึ่งกันก่อนครับ สำหรับเอนชาร์เต้กระโดดข้ามหน้าต่างแล้วเหมือนจะเดินติดๆยังไงจะย้อนสอนกลับมาแล้วได้หรือเปล่าแล้วตรงนี้โดนหัวไปหนึ่งแผลโอ้โหถือว่าโดนเร็วเหมือนกันครับ แล้ว damage ที่เกิดขึ้นตอนนี้คือ 1.5 เท่าครับ โดนหนามตำตูดอีกหนึ่งทีบอกเลยว่าร่วงแน่นอนครับ แล้วมีการปากับดักกันมาแล้ว3-3อยู่ในมือตรงนี้ยังไงกันดีฮะวิ่งเข้ามาใกล้ๆแล้วสามหน้าไปก่อนหนึ่งทีครับ เอาละฮะเอชาเต้3-3ไปก่อน แล้วจะวิ่งเข้าสู่บริเวณสามไม้ตรงนี้พยายามที่จะวางทางด้านกับดัก และพอแบกมายื้อเวลาครับ โอ้โหแล้วบิงจังหวะนี้สวยงามจริงๆฮะสำหรับ Will on the Bus ตบไปก่อนนะเป็นเอชาเต้ฮะร่วมไปก่อนคนแรกแล้วเครื่อง Cypher ยังเหลืออีก5เครื่องครับ โอ้โหต้องบอกเลยว่า skill blink ฮะ ค่อนข้างจะเหมาะกับตัวนี้จริงๆครับ blink เข้ามาแล้วตบไปเลยครับ เอาละฮะแล้วจะมีใครมาช่วยหรือเปล่าครับนางอยู่บนเก้าอี้หรือ rocking chair ว่าทางด้านของกับดักเพิ่มเติมกันไปฮะคนที่จะมาช่วยจะช่วยได้ยากมากๆครับ Will on the Bus พยายามที่จะโซนอยู่ใกล้ๆแล้วเครื่อง Cypher เสร็จไปหนึ่งครับ เสียงหัวใจยังคงเต้นแรงหน้ายังคงแดงทุกทีเข้ามาจังหวะนี้แล้วช่วยเพื่อนไปที่เรียบร้อยเอาละฮะทางด้านของแม่มดสาวฮะ ได้รับการช่วยเหลือจากคุณหมอสาวด็อกเตอร์ แล้วเสียงหัวใจมันเริ่มดังมาอีกหนึ่งรอบแล้วหมาแล้วด้วยฮะ Will on the Bus วิ่งวนกันตรงนี้ใกล้ๆสับไปหนึ่งวนย้อนลอยกลับมาแล้วโดนตบร่วงไปเลยครับโอ้โห คือที่จุกมันแคบมากๆฮะตรงนี้ แล้ว Will on the Bus ออกโรงอีกแล้วครับ ไปแล้วฮะเอาแล้ว <laughs> ยังไงครับมีมดติดครับผมอาจจะยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ครับ โอ้โหน่าจะเพิ่งสอบใบขับขี่เสร็จแน่ๆเลย เอาละฮะตรงนี้นั่งแช่แป้งกันแบบยาวๆครับ recover ตัวเองได้ประมาณ 60% จะกลับมาหรือเปล่าครับ แล้วเพื่อนร่วมทีมกำลังทำการ decode เครื่องกันด้วยครับ 90% กันแล้ว แล้วเดินกลับมาแล้วฮะ Will on the Bus แล้วส่วนทางด้านเอ็นชาเต้ฮะลุกขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อย มีแผงไม้กันอยู่ยังไม่พับครับ วิ่งวนกันแบบยาวๆไม่รู้ว่าบิงจะมาหรือยังกระโดดข้ามทางด้านของหน้าต่างไปอีกหนึ่งแล้วสาบไปด้วยครับ เอาละครับผม Will on the Bus ครับข้ามหน้าต่างตามกันมามีแผงไม้กันอยู่ต้องพับมายื้อเวลากันแล้วครับจะ blink หรือยังและยังไม่ blink ครับ มีหน้าต่างมีแมสโอ้โหแล้วโยนกับดักมาอีกแล้วครับโอ้โหแล้วติด slow ไปด้วยครับ สาบไปอีกหนึ่งทีครับสำหรับทางด้านของเอชาเต้เป็นสาว ไล่เล่นกันอยู่บริเวณโรงงานและเครื่องไซเฟอร์เสร็จไปแล้ว2เครื่อง วิ่งกันแบบยาวๆฮะ ตรงนี้มีแผงไม้กันอยู่3แผงฮะ จะได้หรือเปล่าฮะยังไงครับ Will on the Bus เดินมาจังหวะนี้แล้วจะปากับดักแล้วโดน slow ไปอีกหนึ่งสำหรับ mobydick mobydick จะรอดหรือเปล่าแล้วตรงนี้ตีเข้ามาเรียบไม่โดนเอาละฮะแม่สาวพับไม้ยื้อเวลากันไปก่อนครับ วิ่งกันแบบยาวๆพับไม้อีกหนึ่งโอ้โหต้องยื้อแบบสุดครับ ไล่กันมาตรงนี้แล้วมันใกล้เหลือเกินจะได้หรือเปล่าสับไปหนึ่งกระโดดเข้าไปแล้วจังหวะนี้ยังไงบีเข้ามาแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหมี skill blink อยู่จริงๆด้วยครับ แล้วเครื่องไซเฟอร์เหลืออีกแค่หนึ่งเครื่องเท่านั้นครับโอ้โหจะยื้อเวลาให้เพื่อนร่วมทีมถอดรหัสเครื่องไซเฟอร์ได้ถึง5เครื่องเลยหรือเปล่าสำหรับเอชเต โดนจับนั่งเก้าอี้ฮะเป็น phase ที่2แล้วด้วยครับ แล้วใกล้ๆตรงนี้มีคุณหมอฮะคนดีคนเดิมครับพยายามที่จะ support อยู่ใกล้ๆแล้วเหมือนจะมีจิตรกรอยู่ไกลๆกำลังจะวิ่งเข้ามา มีคนถอดรหัสเครื่องไซเฟอร์อยู่เพียงแค่หนึ่งคนครับแล้วตอนนี้รวมร่างเป็น Will on the Bus อีกแล้วฮะเจอกับด็อกเตอร์คุณหมอสาวพยายามจะกิ้งแล้วคืนร่างกลับมาจังหวะนี้ด็อกเตอร์พยายามที่จะช่วยแล้วช่วยเลยหรือเปล่าแล้วช่วยขึ้นมาที่เรียบร้อยแล้วติด slow ไปด้วยด็อกเตอร์มารับ damage ไปก่อนหนึ่งแผลครับ วิ่งวนกันตรงนี้มีไม้อีก2แผลครับ สามพี่น้องตระกูลวิวพยายามที่จะเอาให้ได้แล้วใครจุดเครื่องฮัลโหล โอ้โห จุดพันนี่ ใต้ห้าสิครับผมโดยข้าไปก่อนนะสำหรับทางด้านของแผงไม้ ได้สปินเพิ่มมานิดนึงครับแล้วจะเข้าบริเวณโรงงานแล้วดีกันแบบยาวๆสามพี่น้องตระกูลวิวแล้วเบื่อจะเปลี่ยนเป้าหมายเลยครับเอาแล้วครับผม โอกาสรอดของเรามาแล้วด้วยครับ วิ่งกันแบบยาวๆแล้วมีการส่งให้เห็นทางด้านของบริเวณ dungeon หรือว่าท่อลับด้วย โอ้โหยื้อให้เพื่อนได้5เครื่องจริงๆครับแต่ต้องบอกว่าเพื่อนร่วมทีมก็เล่นได้ดีอยู่เหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นคุณหมอเอาแล้วเพื่อนออกไปเลยครับ โอ้โหคือไปก่อนเลยครับ ไม่รู้ว่ากลัวอะไรเหมือนกันนะแล้วก็มีอีกหนึ่งคนที่เล่นดีก็คือจิตรกรครับ ถ้าเขาไม่มา support ช่วงสุดท้ายนี่เราอาจจะไม่รอดครับ แล้วถึงหน้าประตูได้อย่างปลอดภัยครับ hunter มีการเปลี่ยนเทกันด้วยครับน่าจะเปลี่ยนเป็น teleport นะ แต่ไม่รู้ว่าจะใช้ได้เลยหรือเปล่าครับ ส่วนทางด้านของการจุกฮะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงฮะจุกง่ายจุกยากยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นที่แคบๆเนี่ยพอจะจุกได้อยู่ฮะแต่ทางด้านของ hunter เนี่ยเขาก็จะสามารถวางกับดักเนี่ยเพื่อให้เรา slow หรือว่าติด stun ได้เหมือนกันครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วฮะผมรู้สึกว่าตัวนี้ก็ยังพอแก้ทางแล้วก็พอจุกได้อยู่นั่นเอง แล้วดูกันที่ scoreboard นิดนึงฮะตัวของเราไม่ได้แตะเครื่องเลยฮะ ยื้อเวลาอยู่กับ hunter ได้171วินาทีฮะหรือเกือบๆ3นาทีนั่นเองครับ ก็สำหรับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้ฮะก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม mobydick Channel ด้วยวันนี้ผมได้จากลาทุกคนไปแล้วจริงๆบ๊ายบาย สวัสดีครับ